แล้วมาท่วงเหรอ ถึงที่กูปูเราแล้ว
ไม่ถ่ายไม่ถ่าย
ตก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  เดินเข้ามากู้ปู น้ำแห้งมาก น้ำถึงว่าไม่รู้เนี่ย ดักหนูนะครับวันนี้ นี่ดักหนู เอาไฟสูงไปหน่อยน้ำไม่ถึง สัญลักษณ์ที่เราทับ ปูเป็ด สมัย มึงเอาไว้หางสูงอะ พายอะมันเป๋ ตรงนี้อันหนึ่งแล้วค่อยมากู้แม่อยากได้เร็วว่ะบัง อยากได้เร็วว่ะ เดินหน้ามาหน่อย น่าจะออก
เฮ้ยไม่ออกไง
ผู้แป้นเหรอกินเจียงเลยเหรอ
เอ้ ยไม่ใช่ไม่ออกไปแล้ว มากู้ช้า
กู้ช้าไปหน่อยออก ไป ได้หรือเปล่ามาดูกัน มาแล้วครับ น่าจะได้รอบเปล่า
วันนี้ไปที่ไหนเนี่ย วันเนี้ย
ไงบ้างครับ
ไม่มีอะ
ลงเลยครับ
โลกเลย
ดักหนูอะ
ฮะ
ดักหนู
แต่ปูเนี่ยมันไม่มีมันไม่เข้าอ่ะ
แต่มันบกอะ ช่วยรอบหน่อย ช่วยรอบหน่อย โลก เต็มลำเรือ โลก หมานเปล่าวันนี้หมานไม่ซื้อมาหมานไหมเนี่ย ฮะ เอาตะขอป่ะ
ไหนนั่นน่ะปู
ฮะ
ปูงั้นเลย ไหนอ่ะ
นั่นแหละล้วงมาเลยเนี่ย
ที่ปูแป้น
ได้เลยครับ
ปูแป้นเลยดิเอาป่ะ
เอา อุ้ย ได้ดูแป้น โอ้ย มันได้
ครบเนาะ พี่ครับเลย ออกหมดแล้วปูแป้นอะ
<laughs>
เฟลครับวันนี้
เจอกันอีพีหน้า บ๊ายบายครับ